ค่ะ
ครับผมแล้วนี่ตอนนี้เราจะมีฝากนี่ครับผม CD
ใช่แล้วค่ะ
ไหนโชว์นี่จะบอกนี่คือความพิเศษนะครับผมแนะนำว่าซื้อของแท้
แต่จะบอกนิดนึง
ค่ะ
เหอะ แต่ละรูปที่พี่รัชนกเนี่ยถ่ายนี้สวยมากนี่มีออเดิร์ฟให้ดูนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่สวยมาก
ก็จะเป็นปกอัลบั้มเนี่ยสวยจะเป็นมีรูปพี่รัชนกด้วย
ค่ะ พี่นกช่วยนะ อยาก present ค่ะ คือถ้าหยิบแผ่นมาจะเจอรูปนี้
ข้างในยังมีเลยนะ ค่ะ
นะคะแล้วพลิกปกหลังก็จะเจอรูปนี้
เจออีกนี่
นะคะจริงๆเราไม่ค่อยเน้นนักร้องเราเน้นต้นมะพร้าว
ไหนลูกมะพร้าวอยู่ไหน
แซวเล่นนะคะอยากจะบอกว่าทีมงานทุกคนนะคะรวมถึงตัวนกคือตั้งใจมากถ่ายกันหลายรอบแล้วก็มีรูปที่
ครับผม
นอกจากความสวยแล้วพยายามผสมผสานของเรื่องราว
ค่ะ
นะคะนี่ก็เหมือนเราฟังเสียงจากหอยฟังแล้วบางทีหอยมันเป็นเหมือน
ครับ
เป็นแบบ
สัญลักษณ์ของทะเลมันเหมือนได้ยินเสียงเพลงหรือเกลียวคลื่นอารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นค่ะ
ค่ะก็เรียกว่า
อืมครับผม
ถ้าซื้อเนี่ยนอกจากจะได้เพลงเพราะๆแล้วเนี่ยยังจะได้รูปสวยๆไปดูด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ใช่ครับผมแต่ว่าวันนี้ครับวันนี้เราแจกสำหรับต้นตั้งแต่บอกตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วว่า
นี่เลย ค่ะ
ใครที่แบบว่าส่ง SMS มาเล่นเกมโหลดเพลงพี่รัชนกไว้บนมือถือเป็นเสียงรอสายอย่างนี้นะครับผมกดดอกจัน1237023แล้วก็ส่งข้อความมาด้วยเนี่ยเราจะมีทั้งเสื้อ เดี๋ยวให้พี่รัชนกเซ็นนะครับแล้วก็ซีดีนี่เลย
แล้วก็เป็น ซีดีที่เพิ่งวางแผงวันนี้เลยด้วยนะพร้อมลายเซ็นด้วย
อ ยาก เล่านิดนึงว่าเสื้อเนี่ยรัชนกทำกับทีมงานนะคะทำเอง
ค่ะ
นะคะเลือกเสื้อเองหรือแม้กระทั่งมีโลโก้ตรงนี้นะคะของแท้จะ ต้องมีโลโก้
ของแท้ต้องมีโลโก้นี่นะครับ
นี่
นี
ผมมียี่ห้อ
จ่ริงๆแซวเล่นแค่อยากให้ดูว่าเราตั้งใจนะคะตั้งใจกับทุกตัวเลยค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ
ครับผมสำหรับใครที่วันนี้เดี๋ยวเราแจกเลยทีเดียวเราให้ทีมงานโทรไปเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะเพราะว่ามีแฟนๆเนี่ยเริ่มส่งกันมาแล้วนะอ่ะให้ทีมงานเนี่ยโทรติดต่อเลยดีกว่าค่ะมาแล้วมาแล้ว
กดโทรเลยครับว่าใครที่ ตืดตืด วางสายด้วยแบบนี้
รอฟังเสียงเพลงดีกว่า
โทรก็โทรก็โทร ตืด
แต่ว่าจะบอกว่า
มือถือรุ่นไหนคะเนี่ย
ผ้าดีมากอยากจะบอกผ้านิ่มมากเลยค่ะ ทีนี้แอบจับแล้วใจสบายเลย
อันนี้ อยากให้ใส่ได้นาน
มาแล้วนี่ไงเสียงรอสาย
อยู่ยังไงเมื่อต้องผิดหวัง หลบตรงไหน
เขาจะรับสายไหมครับ
ฮัลโหลขอจูนเองค่ะไม่ใช่ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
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 ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อก้อยค่ะ
คุณก้อยค่ะคุณก้อยเป็นผู้โชคดีนะคะได้รับเสื้อพี่รัชนกพร้อมอัลบั้มซีดีไปเลยจ้า
ดีใจด้วยค่ะ
โอ้โห คุณก้อยค่ะเดี๋ยวฟอร์จูนถามนิดนึงนะคะตอนนี้ดูรายการเราอยู่หรือเปล่าคะ
ดูค่ะ
อ๋อแล้วทำไมถึงแบบว่าเลือกโหลดเพลงนี้คะ
เพราะว่าก็ติดตามผลงานพี่รัชนกมานานแล้วอะค่ะ
ค่ะโอ้โห
ขอบคุณค่ะน้องก้อยอยู่ไหนคะ อยู่จังหวัดอะไรอยู่
อยู่โคราชค่ะ
โคราชอ๋อ
โคราชโอ้โห
ครับผม
โคราชบ้านเอง
ครับผมน้องก้อยครับมีอะไรอยากจะบอกพี่รัชนกไหมครับ
ก็อยากจะบอกว่า
อวยพรก็ได้
ให้พี่รัชนกมีผลงานดีๆอย่างเงี้ยต่อไปค่ะแล้วก็จะติดตามพี่รัชนกตลอดไปค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณดาเด้อ
น่ารักมากๆยินดีด้วยนะคะน้องก้อย
ยินดีด้วยนะครับผมรับไปเลยเดี๋ยวทีมงานเราจัดส่งไปให้นะครับผมทั้งเสื้อทั้งซีดีพร้อมลายเซ็นเลย
ค่ะ
นะครับ
โอ้โหยินดีด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะน้องก้อยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห
นี่เรียกได้ว่า จัดกันแบบว่าแจกกันสดๆเลยนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราอยากให้พี่รัชนก แฟนๆบอกความรู้สึกกับพี่รัชนกแล้วตอนนี้อยากให้พี่รัชนกบอกความรู้สึกกับแฟนๆบ้างทั้งที่นี่เลยแล้วก็ที่บ้านด้วย
ค่ะ จริงๆแล้วนักร้องทุกคนนะคะรวมถึงนกเองเนี่ยอยู่ได้ด้วยกำลังแรงใจจากแฟนเพลงอยู่ได้กับคนที่อุดหนุนแผ่นแท้ๆนะคะถึงไม่ได้มานั่งเชียร์แต่ถ้าอุดหนุนแผ่นแท้โหลดเสียงรอสาย ที่ถูกต้องนะคะถูกต้องตามลิขสิทธิ์นี่ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนยิ่งตามมาเชียร์แบบนี้พี่นกซึ้งใจตลอดเวลาเพราะว่าออกมาแล้วเนี่ย ค่ารถค่าเดินทางแล้วมาถึงก็อยากอุดหนุนเสื้ออยากอุดหนุนอัลบั้มยังต้องมีดอกไม้มีของขวัญมาให้อันนี้เป็นอะไรที่ซาบซึ้งใจมากนะคะแต่ต่อให้ไม่ได้มาถึงที่นี่ไม่ได้ติดตามไปทุกที่อย่างที่บอกแค่ซื้อแผ่น นะคะหรือว่าไปคอนเสิร์ตที่ไหนแล้วมาเป็นแรงเชียร์แรงใจนี่ถือว่าขอบพระคุณมากทุกๆคนทุกๆสิ่งที่มอบมาคือกำลังใจที่ทำให้รัชนกศรีโลพันธ์ตลอดจนทีมงานของบริษัทแกรมมี่โกลด์หรือแม้กระทั่งชาวแฟนทีวีเรามีกำลังใจที่จะ ทำเพลงมา แลกเปลี่ยนกำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ถ้าได้รับกำลังใจที่ดีแบบนี้นกคงมีแรงที่จะร้องเพลงไปอีกนานๆเลยขอบพระคุณจริงๆขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผมอย่าลืมนะฮะอยากลืมนะถ้าอยากจะเป็นกำลังใจให้พี่นกนะต้องซื้อของแท้แล้วก็โหลดด้วยโหลดของแท้นะครับดอกจัน1 2 3 7023แล้วกดโทรออกนะครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะให้พี่นกอัปเดตตารางงานกันดีกว่าว่าช่วงนี้จะไปทำอะไรกันบ้างที่ไหนกับช่วงนี้ครับแฟนฉัน
แฟนฉัน
เอาเริ่ม
แฟนฉัน
อ่า
มา ไปที่ไหนบ้างครับ
มาทั้งทีนะต้องให้อัปเดตหน่อยเลย
เอาแบบพรุ่งนี้เลยนะคะเผื่อจะได้เตรียมตัวทันพรุ่งนี้ที่สหยูเนียนบางปะกงนะคะไปร่วมกับกิจกรรมของ
ค่ะ
คลื่น FM 95 ลูกทุ่งหานคร
ค่ะ
นะคะแล้วก็วันต่อมาเนี่ยก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนกันวันเสาร์ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงประมาณบ่าย 3แล้วก็จะมีสัมภาษณ์ วิทยุต่ออีกนะคะคือ FM 95 นี่แหละให้รอฟังเป็นกำลังใจกันนะคะแล้วก็หลังจากนั้น วันที่ 16 คืน 15 เนี่ยจะเดินทางไปที่จังหวัดน่านจริงๆคิววันที่ 17 เนี่ยมีงานแข่งเรือที่จังหวัดน่านนะคะแต่ว่าพอไปถ่ายรายการที่น่านเนี่ยต้องบอกว่าแหมชาวแฟนทีวีชาวเรื่องเล่าคนดังบอกว่าขอตามไปเก็บบรรยากาศมาฝากแฟนเพลงนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นบรรยากาศที่จังหวัดน่านด้วยแน่นอน
อ๋อก็เดี๋ยวรายการของเราจะไปเกาะติดมาแน่นอนนะคะก็ให้แฟนๆเนี่ยคอยติดตามเลยนะคะสำหรับพี่รัชนกศรีโรพันธ์ของเรานะคะนี่เลยอ่ะอย่าง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
สุดท้ายแล้วให้พี่รัชนกฝากอัลบั้มนี้ไว้หน่อยดีกว่านะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะรัชนกศิลปันต้องขอบพระคุณพี่ตีกฤษทอมัสนะคะที่ให้โอกาสกับน้องสาวคนนี้ขอบพระคุณทีมงานของบริษัททุกๆคนนะคะขอบพระคุณโปรดิวเซอร์ครูเพลงรวมแม้กระทั่งพี่น้องทุกคน ที่ทำให้มีผลงานนี้ขอบพระคุณแม้กระทั่งแฟนทีวี สื่อมวลชนทุกแขนงพี่น้องนักจัดรายการและที่สำคัญแฟนเพลงทุกท่านทั้งที่อยู่ที่นี่อยู่ที่บ้านชมรายการอยู่หรือบางท่านได้อุดหนุนของรัชนกไปไม่ว่าจะอัลบั้มไหนๆอยากจะบอกว่านกขอบพระคุณและก็ซาบซึ้งใจมากนะคะล่าสุดมีเพลงฝากคำถามให้กับดาวอัลบั้มนี้มาฝากมาขอกำลังใจกัน อัลบั้มนี้หลากหลายนะคะหลากหลายเรื่องราวมีทั้ง
ครับ
สมหวังเศร้ารักสนุกสนานมีหมดครบทุกรส อยากจะให้ทุกท่านอุดหนุนแล้วก็ ฟัง เป็นกำลังใจกันนะคะดีไม่ดีเพราะไม่เพราะยังไงสามารถบอกเล่าเรื่องราวกันได้หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบผลงานอัลบั้มนี้ฝากด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากดาวน์โหลด ทุกๆงานเพลงค่ะดอกจัน123 7023แล้วก็โทรออกโหลดได้ทุกๆงานเพลงทั้งฝากคำถามไว้กับดาวและทุกๆผลงานเพลงที่ผ่านมาเลยค่ะ
เย
ครับผมอ้ย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจพี่รัชนกของแท้เท่านั้นนะครับวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณพี่รัชนกมากที่เป็นเกียรติให้แก่รายการเรานะวันนี้สนุกสนานมากเลยทีเดียวแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนด้วยตบมือตัวเองหน่อย
ค่ะ เย้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
โอเค เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ผมครับ
นะค
ค่ะสวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาสนุกกันต่อครับ
โอ้โหอยากจะบอกว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะได้สัมภาษณ์กันไปนะคะครบทุกรสกันแล้วนะคะแฟนคลับก็ยังน่ารักเหนียวแน่นกันอยู่เลยฉ่ำมากๆเลยกำลังถ่ายรูปกัน เป็นภาพหมูนะคะเอ้ยภาพหมู
ภาพหมูภาพหมู
เออ
เนอร์ดีเป็นหมูเลยนะ
นี่ก็ ไม่แก้ให้เลยนะ
ดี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 ครับผม
ใช่ค่ะแต่ว่าสำหรับใครนะถ้าเกิดว่าอยากได้โชคทองแล้วก็ต้องรอลุ้นโชคนี้ดีกว่านะคะและช่วงนี้สนับสนุนโดย
เขาช่องคอนเสิร์ตพารวยลุ้นล้านทั่วไทย
เย
ครับผมและช่วงที่ว่าคือ้การแจกทองจากบริษัทเขาช่องนะครับผมเจ้าของสโลแกนรสแท้กาแฟไทยนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะพี่แซมเพราะว่าเขาได้แบบว่าเรียกว่าใจดีมากๆเลยนะคะได้ทุ่มงบกว่า200ล้านบาทเลยนะคะเรียกว่าคืนกำไรนะคะให้สู่ผู้บริโภคทั่วไทยนะคะด้วยการจัดคอนเสิร์ตพารวยลุ้นล้านทั่วไทย
ใช่ครับผมไปคอนเสิร์ตก็จะเจอนี่เลยอย่างหน้ากล่องนี้นะครับพี่บี้สุกิจวิเศษแก้วนะครับแล้วก็ฟ้าชนะสอนสาครจันทร์นะครับที่จะมาให้ความสนุกสนานในคอนเสิร์ตรวมถึงการจับรางวัลทองมูลค่ากว่า
ค่ะ
4,800,000 บาทรวมทั้งหมด96 รางวัลด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าอยากโชคดีแบบนี้นะคะง่ายมากๆเลยโอ้โหถ้าหยิบมาอลังการมาก
ผิดด้าน <laughs> แต่ผิดด้านนะ
อ่ะเพียงแค่นี้นะคะเขียนชื่อที่อยู่นะคะด้วยลายมือนะคะพร้อมเบอร์ติดต่อนะคะแล้วก็เขียนมาที่อย่างนี้เลยกล่องผลิตภัณฑ์ด้านภาษาไทยแบบนี้นะคะแต่ว่าไม่เอาแบบเป็นซองแบบนี้นะเป็นซองสติ๊กนั่นเองซองเล็กๆแบบนี้ไม่เอานะจ๊ะ
โอเค นี่ ป้ายภาษาไทยอย่างนี้นะครับผม ใช่เอาเฉพาะซองใหญ่ๆนะครับหลังจากที่เขียนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถเอาไปหยอดได้ตามกล่องที่ร่วมรายการเลยฮะตามร้านค้าที่ร่วมรายการเจอกล่องที่ไหนหยอดได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางคือส่งตังตู้ไปรษณีย์นะครับตู้ปน1090ปนฝรามคำแหงกรุงเทพ 10241 ครับ
ใช่ค่ะ ก็ส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงสามารถตรวจสอบรายชื่อนะคะ ผู้โชคดีได้ทางหนังสือพิมพ์ Daily News เลยด้วย
ครับผมเรียกว่าเขาช่องเขาใจดีจริงๆเลยนะครับอ่ะจากเรื่องโชคแล้วมาถึงเรื่องเที่ยวกันดีกว่าเมื่อกี้เมื่อวานผมไม่ได้มาแต่ว่าทีมงานเล่าให้ฟังว่าเมื่อวาน มีภาพที่พี่พีเขาพาแบบว่า
ไปแบบว่าลุยตะลุยเป็นด่านๆมาแล้วนะคะ
ตะลุยแบบว่า
แล้ววันนี้ก็ยัง
โหดๆทั้งนั้นเลย
ใช่แล้ววันนี้ก็ยังเรียกว่าตะลุยกันต่อนะคะที่เชียงใหม่นะคะ ได้ข่าวว่า
ใช่มีครับมีการโรยตัวแบบว่าเขาที่แบบยาว 800 เมตรแล้วก็แบบเร็วที่สุด300เมตรโอ้โหแบบ
800 เมตร มันโอ้โห ค่ะ
เสียวอะผมอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไง
พี่แจมกล้าไหมอย่างเงี้ย
เฮ้ยผมสบายอยู่แล้ว
โอ้โห
ชิวๆอ่ะอันเนี้ย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองไปดูพี่พีเล่นกันเลยดีกว่าจ้า
ไปเลยครับ
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นต้นดีปลาช่อนฮะกินกับลาบหมูอร่อยมากทุกอนูครับธรรมชาติแบบธรรมชาติจริงๆนะครับเข้าถึงป่าจริง การท่องเที่ยวแบบนี้ ก็ถือว่าไม่ได้ทำลายธรรมชาตินะฮะมันเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยครับเพราะเราไม่ได้มีของอะไรที่ต้องมาทิ้งมาขว้างแถวนี้นะฮะ
เออเออ เออเออ ยุงกากระตก
หมายถึงต้นไม้มันใหญ่มากอ่ะ
ไม้
สวยมากเลยมุมนี้
ช็อตให้
สวยมากครับ
แนวโลเป็นห่วงเด้นี่คนดีน้องอย่าเพิ่งโกรธขอเถอะขอจงได้โปรด
ต้นไม้ใหญ่ ครับผมก็มาเจอศาลตายายนะครับที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับก็จริงๆก็เหมือนแบบว่าเป็นคนดูแลปกปักรักษาพื้นที่อะไรเงี้ยด้วยความเชื่อของ คนทุกๆพื้นที่ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับโดยเฉพาะคนไทยนะฮะที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับศาลตายายครับ
แต่หลายเทื่อเขา อายเริ่มสิรับบ่ได้ บ่ย่านแต่ว่าเกรงใจขอระบายในความอัดอั้น
ดูครับรักกันครับดูคำแนะนำครับแล้วแต่บุญแต่กรรมครับ ยิงระยะทางไกลครับให้กำลังใจกันนิดนึงครับดูสิครับถามว่าเสียวไหมก็เสียวครับ
โอ้ยเล็กๆอย่างนั้นจะไปดูมันทำไม
มาก่อนมาก่อน มาดูก่อนวิ่งยังเหนื่อย โอ้ ไปกันเลยพี่
โอ้ยนี่กี่เมตรอะพี่
ไป นี่ชะนีแถวนี้ก็มีนะ มีตัวเดียวมาจริงอ่ะ มาจริงอ่ะ เจอของจริงนะฮะ ไกลครับไกลอย่างเดียวไม่พอครับมันเร็วมาก เร็วมาก ครับ เขาเรียกอะไรนะครับเส้นทางที่ยาวที่สุดในโลกในแถบ
ในเขตป่าฝน
ในเขตป่าฝน
ครับผมฝรั่งเขาจะรู้กันว่า longest in the rainforest in the world
อะไรนะครับอีกทีนึงครับ
นะ longest zip wire in the rainforest in the world
อะไรก็ช่างครับ whatever แล้วกัน
อันนี้ใครอ่ะใครฝรั่งเหรอ สตาฟเหรอโอ้โหยาดมดูยาดมแหม
อยู่ในมือพี่
ไม่ ยาดมยี่ห้ออะไร อันนี้แรงกว่าเยอะ ทีนี้ขอถือกล้องเองครับ เพราะว่า อยากเห็นสภาพตัวเองฮะว่ารับได้กับความสูงแบบนี้ความเร็วแบบนี้ได้แค่ไหนครับเดี๋ยวเก็บ หน้าตาอัน มันๆไปฝากนะครับ
นะยกขายกเข่าสูงๆเดี๋ยวเพิ่งร้องไห้
เดี๋ยวนะ โอเค
พร้อม1 2 3ยกขาสูง
โอเด้เพื่อนเอ๋ยคือดังเคยกันนั่งสังสรรค์กันจักวานในเวลาว่างๆมาแกลบร่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายขึ้นมาทั้งเล่นน้อย ขอนั่งอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหม โอเคครับพี่ จีหอยเกือบจบเพลงครับเมื่อกี้ ได้หนึ่งท่อนครับ
โอเด้เพื่อน
มาแล้วครับมาแล้วครับใครจะเป็นรายต่อไปครับ เป็นไง
เยี่ยมอ่ะสนุกมากเลยอ่ะ
อย่าว่าแต่น้องเลยครับพี่ก็สั่นไปหลายรอบแล้วครับ
ลืมตามาข้างๆมันก็สวย แต่เราไม่สามารถหยุดกรีดได้เพราะว่า รอบข้างเราไม่มีใคร
จุดที่เรามาเมื่อกี้นะครับเป็นจุดที่ยาวที่สุด800เมตรนะครับแล้วก็เร็วแล้วด้วยนะฮะเร็วแล้วนะฮะแต่จุดที่จะลงไปยาวแค่300เมตรครับ เร็วที่สุดครับ ไม่มีตะข่าย ไม่มีคนเบรก เฮ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย แล้วใครจะเบรกเรา ตามมาครับ
มันแสบอีหลีหอยจี
เดี๋ยวดีแล้วใช่ไหมครับ
นะครับโอเคครับ
นี่ไปได้เลยเนาะ ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม one โหเกี่ยวอะไรป่ะ one two three
ฮ้อนมาตอนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮ
โอเคครับผม ยืนครับยืน
โอ้โห
โอเค เป็นไงบ้างพี่
300 เมตรครับ ถ่ายภาพเองด้วย ครับ
โอ้กองถ่ายนี้ใช้
สบายใจแล้วครับ
พิธีกรเนาะ
มาถึงฝั่งแล้วครับ
เคครับ
สบายใจแล้วครับ ครับก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับมาครบทีมนะฮะมาครบทุกคนใช่ไหมครับ ครบครับ <laughs> มันรู้สึก ไม่เหน็ดเหนื่อยนะฮะสดชื่นแล้วก็จะเดินเข้าหมู่บ้านอีกทีหนึ่งแล้วก็จะไป ที่วัด เดี๋ยวเราก็จะยังมีพวกอาหารขันโตกตอนเย็นที่ ชาวบ้านเตรียมไว้ให้พวกเรานะครับผม
ช็อตให้มันดับแนว
ออฟฟิศ
เป็นห่วงเด้นี่ คนดีน้องอย่าเพิ่ง
โอ้โห จะบอกว่าพี่พีเนี่ยเป็นคนที่แบบมีอารมณ์สุนทรีอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าขนาดเล่นแบบอ้าวยังมีอารมณ์ร้องเพลงได้
ผมไม่กล้ายืนเลยฮะขาสั่น
โธ่ ก็นึกว่าเป็นอะไรนะ
กลัวร่วงโอ้แค่ดูก็แบบว่าแต่ผมคิดอยู่แล้ว อย่างนั้นแหละ
จะบอกว่านี่นะคะคุณผู้ชมวันพรุ่งนี้ค่ะเขายังมีแบบว่าเมนูนะคะคันโตกรอเราอยู่นะคะแล้วเราจะได้เห็นพี่พีเนี่ยมันลงมือทำด้วยตัวเองด้วยนี่
ครับผมภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับพรุ่งนี้ต้องรอติดตามกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้เรามาพูดถึงอีกหนึ่งกิจกรรมดีกว่านะคะที่เรียกว่าแบบว่าใกล้จะถึงแล้วด้วยนะคะแล้วก็มันไม่แพ้กันเลย
ใช่เรียกได้ว่ามีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะกิจกรรมเยอะมากที่ adventure แบบเมื่อกี้
โอ้โหถ้าพร้อมแล้วก็มาเจอกับช่วงนี้เลยค่ะแฟนติดหนึบ
แฟนติดหนึบ
สวัสดีครับผมบิวภูมิพัฒน์คงนาคนะครับสวัสดีแฟนๆรายการแฟนจ๋าด้วยนะครับวันที่ 22 กันยานี้นะครับบิวอยากจะเชิญชวนแฟนๆรายการนะครับมาร่วมสนุกกับกิจกรรมแฟนติดหนึบที่ไร่ทองสมบูรณ์ที่โคราชนะครับกิจกรรมที่บิวจะทำในวันนั้นนะครับมีทั้งขี่ม้าขี่วัวมีบีบีกันแล้วก็มีการแบบทำทุกอย่างที่แนว adventure ครับยังไงก็อยากจะเชิญให้ทุกคนนะครับมาร่วมสนุกกันใครสนใจมาร่วมกิจกรรมแบบที่บิวว่านะครับเชิญลงทะเบียนกันมาเยอะๆเลยครับเพียงแค่คุณพิมพ์ FJ เว้นวรรคแฟนติดหนึบส่งมาที่ 4242889 5 คนที่ลงทะเบียนสูงสุดนะครับจะได้ควงเพื่อนซีมาทั้งหมด 10 คนประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ 19 กันยายนนี้ในรายการแฟนจ๋าแบบสดๆและอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกับบิวพงษ์พิพัฒน์คงนาคกันเยอะๆนะครับ
ก็เพราะความเหงาไม่เข้าใครออก
เย้โอ้โหเรียกว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะแล้วก็ใครที่ยังแบบว่าไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยรีบๆลงเข้ามาเลยนะคะโดยการพิมพ์ FJ เป็นวรรคตามด้วยแฟนติดหนึบนะคะแล้วก็ส่งมาได้เลยจากที่ 4242889 ค่ะ
5 คนที่ส่งเข้ามาสูงสุดเดี๋ยวได้ไปคงคู่เพื่อนซี10 คนแน่นอนครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราพักเบรกสักครู่และช่วงหน้าเรากลับมาเจอกันต่อครับ พอจะเลือกคนไหนครับ
ขอโทษ เลือกสองคนได้ไหม
บ้าแล้ว
เอาล่ะ
ถือว่าแล้ว
คืออยากคือแบบว่าคุณกินนางเอกทำไมแบบว่าทิ้งไงอยากเลือกสองคน
โอเค ผมเลือกดาวน์โหลดดีกว่าครับดอกจัน 137002นะครับชอบเพลงนี้ดาวน์โหลดได้เลยกดโทรออกนะครับผม
อ๋อ ค่ะหรือว่าถ้าชอบ MV แบบฟอร์จูนนะคะเข้าไปดูซ้ำอีกครั้งได้เลยนะคะที่ www.gmember.com เลยจ้า
ชอบ MV หรือชอบคนเล่นเนี้ย
ชอบ MV เต้นี่เพลงเพราะๆนะคะเรียกว่าวันนี้นะคะแซมมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะโหสนุกสนานมากๆเลยนะทั้งแบบว่าได้พูดคุยกับพี่รัชนกนะคะแล้วก็มีเพลงเพราะๆมาเปิดให้ตลอดเลย
ใช่ครับผม ใช่แต่วันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับช่วงสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุก SMS MMS และข้อความทาง Facebook แล้วก็รวมถึง Instagram ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะที่ขาดไม่ได้เลยด้วยนะคะผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะความอร่อยที่ลงตัวกับคุณประโยชน์ทั้ง5กาแฟเขาช่อง Coffee 5 ค่ะ
ครับผมพรุ่งนี้เรามีความสนุกมามอบให้อีกเช่นเคยนะครับพรุ่งนี้ 6 โมงเย็นก็อย่าลืมดูกันนะครับแต่วันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วแซมกับฟอร์จูนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ